สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปทำความรู้จักกับแมลงชนิดหนึ่งครับที่ผมเบิ่งแล้วโอ้ผมว่ามันน่าสนใจดีครับมันงามดีครับเห็นตอนแรกผมก็ยังบ่ได้หันยกกล้องขึ้นมาถ่ายไว้ดอกครับเห็นเทื่อที่สองที่สามผมก็เลยโอ้มันเป็นตัวอิหยังน้อนี่ผมก็เลยถ่ายเอาไว้ครับแล้วก็ไปหาข้อมูลมันเฮ็ดให้ผมคิดถึงตอนสมัยน้อยครับยามนี้ขึ้นโคกครับยามฝนนี่ไปหาไล่แมงคับครับที่โตเขียวๆนั่นครับผมอยู่ในโคกหัวนาครับมื้อนี้ครับผมสิพามาทำความรู้จักครับว่ามันคือโตอิหยังครับผมนี่แมงตัวนี้ครับโตเพิ่นที่สีน้ำเงินเป็นมันเป็นมันวาวๆจังซี่ครับผมขาหลังใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ก็คือด้วงเต่าขาโตครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Purple Swollen-legged Beetle ครับเหตุผลที่ได้ชื่อว่าด้วงเต่าขาโตพี่น้องเบิ่งพี่น้องก็จะเห็นเห็นบ่ครับ <laughs> ขาเขาข้างหลังสองขานั้นครับต้นขาเขาจะใหญ่ครับขาเขาจะโตครับผมลักษณะโดยทั่วไปเขาก็จะมีสีน้ำเงินครับเหลือบสีทองแดงหรือว่าจะสีเขียวครับเหลือบสีทองแดงทั้งโตเลยครับหนวดสองข้างครับก็สิคือกันกับสอยลูกปัดครับลักษณะผิวทั้งโตก็สิเป็นมันวาวครับโดยโตอ่อนครับก็สิอาศัยเจาะกินข้างในพืชจำพวกเครือเถาต่างๆครับอย่างเช่นว่าเถาขององุ่นป่าจังซั่นครับแต่ว่าบาดโตเต็มวัยใหญ่ขึ้นมาจังซี่แล้วก็จะกินใบพืชเป็นอาหารครับโดยจะอาศัยเกาะอยู่ตามใบพืชต้นไม้หรือพุ่มไม้ในที่โล่งครับผมโดยด้วงเต่าขาโตก็สิมีการกระจายพันธุ์อยู่แถวประเทศเวียดนามจีนตอนใต้พม่าลาวและก็ประเทศไทยครับประเทศไทยนี่สิพบเห็นได้ทุกภาคครับโดยเขาจะอาศัยอยู่กับป่าโป่งป่าละเมาะแล้วก็ป่าเบญจพรรณครับโดยขนาดโตเต็มที่ก็สิมีขนาดประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรครับผมอายุขัยของด้วงเต่าขาโตก็จะมีอายุประมาณหนึ่งปีครับก็ถือว่าเป็นแมลงสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับที่อยู่ประดับกับธรรมชาติอย่างที่เห็นนี่แหละครับผมพี่น้องว่าสวยบ่ครับผมว่าสวยงามอยู่เด้เนาะครับพี่น้องเนาะ